สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา
เรื่อง
การลุก นั่ง กราบ ไหว้ บทฝึกคุณธรรมเบื้องต้นในหมวดอิริยาบถ ผู้ที่สำรวมมือ สำรวมเท้า สำรวมวาจา สำรวมตน ยินดีในอารมณ์ภายใน มีจิตมั่นอยู่ผู้เดียว สันโดษ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่า เป็นภิกษุ ภิกษุต้องสร้างความเคารพให้เกิดขึ้นก่อน คือการปรับปรุงตนเองให้มีศีลธรรมน่าไหว้ น่าเคารพ ความประพฤติภายนอกทั้งการนุ่งห่ม คำพูดกิริยาท่าทาง เพราะญาติโยมเขาไม่อาจล่วงรู้วาระจิตของเรา แต่อาศัยดูจากความประพฤติภายนอกเหล่านี้มาเป็นเครื่องตัดสินศีลธรรมภายใน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ภิกษุจึงมีความจำเป็นต้องฝึกอิริยาบถอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การลุกขึ้นยืน นั่ง กราบ หรือการไหว้นั้น ถ้าพระภิกษุจะปฏิบัติเหมือนฆราวาสแล้วก็จะดูไม่งาม เนื่องจากเครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุไม่เหมือนฆราวาส การลุกขึ้นยืนมีทั้งหมด 4 จังหวะ โดยเริ่มจากท่านั่งพับเพียบ จังหวะที่ 1 นั่งคุกเข่า จังหวะที่ 2 ตั้งเข่าขวาขึ้น จังหวะที่ 3 ยืนขึ้น เท้าซ้ายอยู่ด้านหลัง จังหวะที่ 4 ดึงเท้าซ้ายเข้ามาชิดเท้าขวา การลุกขึ้นยืนจะต้องมั่นคง ไม่เซไปข้างหน้าหรือข้างหลัง เป็นการฝึกสติ และทำให้ดูสง่างาม น่าเลื่อมใส การนั่ง มีทั้งหมด 4 จังหวะ เริ่มจากท่าเตรียมคือยืนตรง จังหวะที่ 1 ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลัง จังหวะที่ 2 ย่อเข่าซ้าย ตั้งเข่าขวา จังหวะที่ 3 นั่งคุกเข่า จังหวะที่ 4 นั่งพับเพียบซ้ายหรือขวา ควรเอามือลูบสบงด้านหลังให้เรียบร้อยก่อนนั่ง การกลับเท้าในท่านั่งพับเพียบ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอน จังหวะที่ 1 ใช้มือขวาแบฝ่ามือลงบนพื้น เฉียงไปทางซ้ายเล็กน้อย จังหวะที่ 2 โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย พร้อมยกก้นขึ้น จังหวะที่ 3 กลับเท้าด้านหลัง จังหวะที่ 4 นั่งพับเพียบลงไป และเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ไม่ควรกลับเท้าด้านหน้าเพราะดูไม่งาม และสบงจะเปิดได้ง่าย การนั่งเขียนหนังสือ นั่งตัวตรง นั่งพับเพียบหรือขัดสมาธิ วางสมุดลงบนหน้าตัก ก้มศีรษะเล็กน้อย ไม่งอตัวหรือก้มลงไปมาก เพื่อป้องกันการปวดหลัง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อต้องนั่งเป็นระยะเวลานานๆ มารยาทในการแสดงความเคารพ กิริยาอาการแสดงความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนแก่กันและกัน เป็นความดีงามของหมู่คณะ และเป็นความดีงามของผู้ทำความเคารพเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตวิธีแสดงความเคารพแก่กันและกันไว้ 6 ประการดังนี้ ปัจจุคัมมนะ การลุกขึ้นยืนรับ อัญชลีกรรม การประนมมือ วันทนะหรือนมัสการ คือการยกมือไหว้ อภิวาทนะ หรืออภิวาท คือการกราบ อุยโยชนะ คือการตามส่ง สามีจิกรรม การทำความอ่อนน้อมอันดีงาม ในที่นี้จะยกตัวอย่างการแสดงความเคารพที่ใช้บ่อยๆ ได้แก่ การแสดงความเคารพด้วยอัญชลีกรรม อัญชลีกรรม คือการประนมมือ นิยมใช้แสดงความเคารพพระรัตนตรัย ในการเจริญพระพุทธมนต์ สวดพระพุทธมนต์ หรือสวดพระอภิธรรมเป็นต้น นิยมทำทั้งพระภิกษุผู้น้อยทำแก่พระเถระผู้ใหญ่ และพระเถระผู้ใหญ่ทำแก่พระภิกษุผู้น้อย เช่น การรับการขอขมา การรับไหว้ หรือการทำวินัยกรรมแสดงอาบัติเป็นต้น พระภิกษุผู้น้อยนิยมนั่งหรือยืนทำแก่พระเถระผู้ใหญ่ เช่น นั่งประนมมือฟังโอวาทของท่าน นั่งประนมมือกราบเรียนท่าน นั่งประนมมือรับคำพูดของท่าน ยืนเข้าแถวประนมมือต้อนรับพระเถระผู้ใหญ่ภายในบริเวณวัด ยืนประนมมือพูดกับท่านเป็นต้น วิธีการประนมมือ ยกมือทั้งสองขึ้นประกบกัน ตั้งเป็นกระพุ่มมือ ประนมมือไหว้ระหว่างอก ให้ปลายมือตั้งขึ้นข้างบน นิ้วชี้ของมือทั้งสองข้าง ทุกนิ้ว แนบชิดสนิทกัน อย่าให้เหลื่อมล้ำกัน อย่าให้กางห่างออกจากกัน ข้อศอกทั้งสอง แนบชิดชายโครง การประนมมือนี้เป็นกิริยาอาการที่แสดงความเคารพพระรัตนตรัย จึงนิยมทำด้วยความเรียบร้อยตั้งใจ ไม่นิยมปล่อยให้นิ้วมืองอหงิก นิยมตั้งกระพุ่มไว้ระหว่างอก เอียงกับลำตัวประมาณ 45 องศา ไม่ยกให้สูงจรดคางหรือจรดปาก ไม่ปล่อยปลายมือให้ตกต่ำลงมา วางอยู่ที่ท้อง หรือวางไว้ที่หน้าตักหรือหัวเข่า การแสดงความเคารพด้วยวันทนะ วันทนะหรือนมัสการ คือการยกมือกระพุ่มไหว้ เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยขณะนั่งเก้าอี้หรือยืนอยู่ และเป็นกิจของพระภิกษุผู้น้อย นิยมทำแก่พระผู้แก่พรรษากว่า และนิยมทำเฉพาะภายในบริเวณวัด ไม่นิยมทำภายในละแวกบ้าน หรือในที่สาธารณะทั่วไป เพราะผิดพระวินัยบัญญัติ นิยมทำแก่วันทนียบุคคล คือบุคคลผู้สมควรไหว้เท่านั้น ไม่นิยมทำแก่ภิกษุต่างนิกาย ที่เป็นนานาสังวาส ที่เป็นอธรรมวาที ไม่นิยมทำแก่พระภิกษุผู้อ่อนพรรษากว่า ไม่นิยมทำแก่อนุปสัมบัน การไหว้ไม่นิยมทำแก่พระผู้แก่พรรษากว่าในเวลาดังต่อไปนี้ ในเวลาประพฤติวุฏฐานวิธี คืออยู่กรรมเพื่อออกจากอาบัติสังฆาทิเสส ในเวลาถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรม ที่ถูกห้ามสมโภคและสังวาส ในเวลาเปลือยกาย ในเวลาเข้าบ้านหรือเดินอยู่ตามทาง ในเวลาที่อยู่ในที่มืดและไม่เห็นกัน ในเวลาที่ท่านไม่รู้คือนอนหลับ หรืออยู่ในธุระอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือส่งใจไปที่อื่น ในเวลาขบฉันภัตตาหาร ในเวลาถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ วิธีการไหว้มีดังนี้ การไหว้พระรัตนตรัย ประนมมือไหว้ระหว่างอก ยกมือประนมขึ้นพร้อมกับก้มศีรษะเล็กน้อย ให้ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก ให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว ทำเพียงครั้งเดียวและลดมือลงตามเดิม การไหว้ซึ่งกันและกัน นิยมปฏิบัติเพื่อความเหมาะสมตามลำดับพรรษาของพระภิกษุ มี3ลักษณะคือ การไหว้ผู้มีพรรษาแก่กว่า นิยมยกกระพุ่มมือขึ้นไหว้ ให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก พร้อมกับก้มศีรษะ น้อมตัวลงพองาม สายตามองดูท่านด้วยความเคารพ อ่อนน้อมถ่อมตน การไหว้ผู้มีพรรษาเท่ากัน นิยมยกกระพุ่มมือขึ้นไหว้ ให้ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ดั้งจมูก นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ที่คาง ก้มศีรษะเล็กน้อย สายตามองกันและกันด้วยความปรารถนาดี การรับไหว้ผู้มีพรรษาอ่อนกว่า นิยมยกกระพุ่มมือขึ้น ประนมอยู่ระหว่างอก หรือที่ใบหน้า โดยให้ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ดั้งจมูก ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ที่คาง สายตามองดูผู้ไหว้ด้วยความปรารถนาดี การแสดงความเคารพด้วยอภิวาทนะ การกราบหรืออภิวาทเป็นการแสดงความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนสูงสุดกว่ากิริยาอาการแสดงความเคารพทั้งหลาย ทั้งในทางโลกและทางธรรม ใช้ในการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย และเป็นกิจอันพระภิกษุผู้น้อย นิยมทำแก่พระภิกษุผู้ใหญ่ ณ สถานที่สมควรแก่การกราบ ในบริเวณพิธีกรรมที่พระเถระผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ และมีฆราวาสนั่งเก้าอี้อยู่ในบริเวณนั้นด้วย ไม่นิยมนั่งลงกราบพระเถระผู้ใหญ่ เพราะเป็นการไม่สมควรแก่สมณวิสัย นิยมยืนน้อมตัวลงยกมือไหว้ ถือว่าเป็นกิริยาการแสดงความเคารพที่เหมาะสม วิธีการกราบพระรัตนตรัยทำดังนี้ นิยมกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ซึ่งประกอบด้วยองค์5คือ หัวเข่า2 ฝ่ามือ2 หน้าผาก1 ให้จรดลงแนบกับพื้น และกราบ3ครั้ง มีขั้นตอนดังนี้ การเตรียมกราบ นั่งในท่าคุกเข่าหรือนั่งกระโยง วางมือทั้งสองไว้บนหน้าตัก การกราบ แบ่งเป็น3จังหวะคือ 1. อัญชลี คือยกมือขึ้นประนมระหว่างอก 2. วันทา คือประนมมือ คือยกมือขึ้นประนม โดยให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก ไม่ต้องก้มหน้าลงมาหามือ 3. อภิวาท คือการหมอบกราบลง ให้หน้าผากจรดพื้นในระหว่างฝ่ามือทั้งสอง วางฝ่ามือแบราบลงแนบกับพื้น ห่างกัน1ฝ่ามือ ให้ข้อศอกทั้งสองต่อเข่าทั้งสอง ก้นไม่โด่ง ในขณะที่อยู่ในพิธีกรรมซึ่งเป็นการประชุมสงฆ์จำนวนมาก พระภิกษุทุกรูปต้องมีความพร้อมเพรียงกันในการกราบ เพื่อให้เป็นต้นแบบและเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของสาธุชน ถือได้ว่าเป็นความรับผิดชอบของหมู่คณะ ในการกราบให้มีความพร้อมเพรียงกันนั้น พระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณได้เมตตาแนะนำไว้ว่า ให้ลืมตากราบ สังเกตจังหวะการกราบของพระภิกษุรูปข้างๆ และกราบตามการให้สัญญาณของพิธีกร ไม่ควรหลับตากราบ เพราะไม่พร้อมเพรียงกัน หรือสรุปเป็นวิธีปฏิบัติดังนี้ เงยหน้ามองตรง อยู่ในท่านั่งคุกเข่าประนมมือ ให้ลำตัวตั้งตรงเสียก่อน แล้วจึงค่อยกราบ ปฏิบัติตามจังหวะจนครบ3ครั้ง เมื่อแหงนหน้าขึ้นในครั้งที่3 ยกมือขึ้นจบ โดยก้มหน้าลงไปหามือที่ประนมเล็กน้อย ให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก จึงเสร็จพิธี ข้อควรทราบ การกราบพระรัตนตรัย3 ครั้ง มีจุดมุ่งหมายเพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ตามลำดับ อาจเรียกได้ว่าการกราบนั้นยิ่งกราบยิ่งทำให้มีปัญญา